เทศเรื่องคน เรื่องมนุษย์นี่แหละ เทศเรื่องอื่นก็มีเรื่องเทศอะไรหรอก มนุษย์ของเรา ที่เรียกว่ามนุษย์สมบัติ สมบัติคือของที่เราได้มาแล้ว เรียกว่าสมบัติ ของมาถึงมือของเรา มาถึงตัวของเราเนี่ยเรียกว่าสมบัติ มนุษย์สมบัตินี้เป็นของดีวิเศษ ได้อะไรทั้งหมดสู้อันนี้ไม่ได้ทั้งนั้น ที่เป็นมนุษย์สมบัติมาแล้วนั้นสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกอย่าง มีพร้อมหมด สวรรค์สมบัติก็อยู่ในนั้น นิพพานสมบัติก็อยู่ในนั้น ในมนุษย์สมบัตินั่นแหละ คนที่จะไป เกิดสวรรค์ก็ดีเป็นพรหมก็ดี ถึงพระนิพพานก็ดี ต้องมาได้มนุษย์เสียก่อน มาเป็นมนุษย์เนี่ยเสียก่อน มาสร้างสมเอา ในมนุษย์ของเรานี่แหละ ถ้าสาวกทั้งหลายพระพุทธเจ้าเป็นต้น ท่านก็มาสร้างเอามนุษย์นี่ทั้งนั้น มาสร้างมนุษย์เพียงพอแล้วยังไปได้ สวรรค์และได้นิพพาน เป็นของประเสริฐเลิศที่สุดมนุษย์ของเรา นี่เป็นเบื้องต้น เบื้องต้นที่จะพูดถึงเรื่องมนุษย์สมบัติ สามารถที่จะ ทำดิบทำดีทุกสิ่งทุกอย่าง อบรมศึกษาวิชาความรู้ ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเท้าพญามหากษัตริย์ มั่งคั่งสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกสิ่งทุกประการ ถ้าไม่ได้มนุษย์แต่แล้ว ก็ไม่ได้ของพระนั้น จึงว่ามนุษย์สมบัตินี้เป็นของดีเลิศ ดียิ่งกว่าสิ่งอื่นหมด ดีจนกระทั่ง เป็นผู้วิเศษวิโสทุกสิ่งทุกประการ พระพุทธเจ้าก็มาเกิดในมนุษย์ซะก่อน พระสาวกทั้งหลายก็มาเกิดมนุษย์นี่ซะก่อน ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าและเป็นสาวกถ้าเกิดในภพอื่นชาติอื่นไม่ได้เป็นหรอก คนเราทุกคน ที่เกิดมาได้ชื่อว่าได้มนุษย์สมบัติแล้ว แต่ว่าคนเรา ปล่อยละเหลืองทิ้งเสีย ไม่ได้ บำรุงและไม่ได้ ปรับปรุงให้มนุษย์สมบัติ เป็นของดีเลิศขึ้น ปล่อยให้ละทิ้งไป ประพฤติความชั่ว เหลวไหลทุกประการ มนุษย์นี่แหละจะชั่วก็ดี เป็นนักเลงสุรายาเมา ฆ่าสัตว์ชีวิตประพฤติผิดทุกสิ่งทุกประการ ถ้าไม่ได้มนุษย์แล้วก็ทำไม่ได้ของพนัน ต้องได้มนุษย์เสียก่อน พร้อมด้วยกายวาจาใจ จึงค่อยทำความชั่วได้ ละทิ้งเสีย ถ้าจะทำความชั่วเสีย น่าเสียดายเสียดาย บุญกรรมตกแต่งมาให้เกิดเป็นมนุษย์ ได้สมบัติอันดีแล้ว แต่เราไม่ปฏิบัติเราไม่รักษาสมบัตินั้น สมบัติอันดีมีค่า อย่างเพชรนิลจินดา เขาได้มาต้องรักษา ได้ของดีมาต้องรักษา ไม่ให้ตกหล่นไม่ตกหาย ไม่อะไร มาถูก บุบสลาย ของดีต้องรักษาไว้ให้ มันดี คนเราหามันไม่ไม่เป็นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นทุกคน มันก็ดีเลยสิ รู้สึกว่าตนได้มนุษย์สมบัติเป็นของดีเลิศ แล้วก็รักษาของดีนั้นไว้ นั่นก็ของวิเศษเลย โลกอันนี้จะไม่วุ่นวายโลกนี้จะไม่เดือดร้อน เป็นของน่าอยู่ที่สุด มนุษย์ ถ้ากระทำชั่วเร็วตาม ไม่ใช่คนอื่นทำมนุษย์ทำแท้ๆ พวกเศรษฐีปีศาจทั้งหลายไม่มาทำความชั่วหรอก คนเราไม่ทำความชั่ว จึงว่าจะสร้างสร้างความชั่ว ทำความผิดทุจริตต่างๆนั่นก็มาได้มนุษย์ซะก่อน ได้มนุษย์สมบัติพร้อมบริบูรณ์ซะก่อน เรียกว่า มีกาย มีวาจา มีใจ มีแต่ใจอย่างเดียวไม่สามารถทำความชั่วได้ที่พวกเปรตพวกผีอะไรต่างๆมันมีแต่ใจมันไม่ปรากฏกาย ไม่ทำความชั่วอะไรให้ใครหรอก ที่ว่าผีว่าผีนั่น คนกลัวว่าผีก็เลยเข้าใจว่าผีหลอก ที่จริงไม่ใช่ผีตัวเราหลอกเองตัวเราหลอกตัวเราเองต่างหาก มันมีแต่ใจ ไม่ทราบจะไม่ทราบจะเอาอะไรไปประหัตประหาร ทำลายคนอื่นลักฉ้อขโมยเขาก็ไม่เป็น มันไม่มีกาย ไม่พูดโกหกพูดอะไรพูดเท็จพูดโกหกก็ไม่ได้มันไม่มีไม่มีวาจา พูดมันก็ไม่ได้ยิน พูดภาษาของเขาไม่ได้ยิน มนุษย์นี่เท่านั้นแหละที่จะทำความชั่วทุกประการ อย่างฆ่าสัตว์ กับมนุษย์นี่แหละเป็นคนฆ่า ผู้ผีวิสาจไม่ฆ่าแล้ว ลักทรัพย์กับมนุษย์นี่แหละลัก ประพฤติผิดวิชาจารกับมนุษย์นี่แหละประพฤติ ถ้าโกหกมุสาวาทกับมนุษย์นี่แหละกล่าว ก็มีกะมีวาจา ดื่มสุราเมรัยกับมนุษย์นี่แหละดื่ม มนุษย์นี่แหละสร้างขึ้นมามนุษย์นี่แหละ ตกแต่งให้เป็นสุรายาเมา มนุษย์เราก็เข้า รับประทานก็ไปอีก เมาก็มนุษย์เนี่ยเป็นคนเมา ทำลายคนอื่นกับมนุษย์เนี่ยเป็นคนทำลาย นี่มันทำความชั่วได้อย่างนี้ ก็เหตุที่ไม่รักษาความดีของตน ถ้ารักษาความดีของตนมันก็บริสุทธิ์ พุทธผ่อง จิตใจเบิกบาน เว้นจากความชั่วก็เว้นจาก ซึ่งไม่ทำความชั่ว ห้าประการนะอยู่เย็นเป็นสุข ไม่ใช่แต่เราคนเดียว หมู่พวกพวกเพื่อนอยู่ด้วยกันมนุษย์ชาวโลกด้วยกันเย็นสบายเป็นสุขหมด อันนี้แหละ เป็นพื้นฐานของ มนุษย์สมบัติของเรามันดีอย่างนี้แหละ อันนี้ถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีก มนุษย์ของเรามีกาย มีวาจาก็มีใจมีสามอย่าง เอาใจนั่นแหละมาพิจารณากาย พิจารณากายเห็นเป็นโทษเห็นเป็นทุกข์ เห็นเป็นอสุภะปฏิกูล เกิดความเบื่อหน่าย นั่นเรียกว่า พวกพรหม เกิดเป็นมนุษย์แต่จะเป็นพรหม จิตอยู่ด้วยอารมณ์นั้น อสุภะปฏิกูลเปื่อยเน่าปฏิกูล นั้นเรียกพวกพรหมดีขึ้นไปอีก ตัวมนุษย์ตัวธรรมดาอันที่ว่ามาเบื้องต้นนั้น พิจารณากายนี่แหละถ้ามันสงบระงับดับสูญหมด จนกระทั่งไม่มีกาย ไม่มีใจใจนั่นแหละเรียกว่ามัน เรียกว่ามนุษย์ ไม่พรหม อรูปภพ แต่เกิดจากมนุษย์นี่เหมือนกัน ถ้ามันมีกายแล้วก็พิจารณากายไม่ไม่มีกายเรื่องพิจารณาก็ไม่เกิดอสุภะปฏิกูล ไม่เป็น รูปภพ ไม่พิจารณาโลกร่างกายนี่ มันก็ไม่ ถึงอรูปภพอีก มันต้องอยู่กับ กายนี่แหละ ถึงโลกุตระคามี พิจารณากายเห็นอสุภะก็เห็นแล้ว พิจารณาเป็นของปฏิกูลว่างเปล่าเห็นหมดแล้ว พิจารณาระงับดับเสียถึง รูปทั้งปวงหมด ก็เห็นแล้ว ไม่ติดไม่คล้องในสิ่งต่างๆรูปก็ไม่ติดอรูปก็ไม่ติด มันก็พ้นจาก รูปไปอรูปไปทันที ดีขึ้นมาโดยลำดับอย่างนี้ มันกายมนุษย์ของเรานี่อันเดียวนี่แหละ เกิดจากสมบัติมนุษย์สมบัติอันเดียว ถึงชั้น เทวดาชั้นพรหม อรูปพรหมถึงโลกุตตรธรรมได้ เหตุนั้นจึงว่า เราได้มนุษย์แล้วเราไม่พิจารณาเราไม่พิจารณาให้เป็นมนุษย์สมบัติ ให้เป็นสมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นมันก็อยู่อย่างนั้นแต่ตามเดิมมันนะ แต่ถ้าเราพิจารณาให้เป็นมันก็เป็น เหตุนั้นควรที่จะพิจารณาให้เห็น กายของตนนี้ เป็นของมีคุณค่าประโยชน์เหลือมหาศาล เราได้กายมาแล้ว เราพิจารณาไปเถิด ถึงรูปถึงกายพิจารณาให้เป็นของ ปฏิกูลเปื่อยเน่าให้เห็นอสุภะปฏิกูล เกิดสลดสังเวชขึ้นมาในใจ ถ้ามันชำนิชำนาญ คล่องแคล่ว ในเรื่องเราพิจารณา ไม่ใช่พิจารณาคนหนึ่งแล้วแล้วก็แล้วไป เห็นแล้วก็แล้วไปไม่ใช่อย่างนั้น มันต้องพิจารณาบ่อยๆ เหมือนกับเราทานอาหาร ฟันของเก่าน่ะเคี้ยวเคี้ยวของเก่า ลิ้นของเก่าน่ะรสชาติของเก่าน่ะ กินแล้วก็ยังเคี้ยวอีก ต้องมาคืนแล้วก็อีกกินมาของเก่าน่ะอิ่มวันนี้แล้วก็วันหลังก็ ทานรับทานอีก ความที่มีรสชาตินั่นนะความที่มี รสชาติมันเป็นเหตุให้ ไม่ให้เบื่อหน่าย เราพิจารณากายก็เหมือนกัน มันเห็นเป็นของแปลกอยู่เรื่อย มีรสชาติแตกต่างอยู่เรื่อยชอบใจยินดีพอใจ ถ้าพิจารณา เห็นอย่างดีอย่าง ที่เห็นธรรมดาธรรมดานี่ มันเบื่อ พิจารณาเท่าไรก็เท่าเก่าเนี่ยพิจารณาเท่าไรก็เท่าเก่าเท่าเก่าก็เลยเบื่อ การเบื่อนั้น ก็เหตุที่เรายังไม่ทัน สงบเต็มที่ มันยังค่อยเบื่อ ถ้ามันสงบเต็มที่นั่นแหละ รสชาติมันแตกต่าง เป็นเหตุในพิจารณาอยู่เสมอเสมอ ไม่อิ่มไม่เบื่อ เพื่อพอใจยินดี กรรมการที่เราพิจารณานั้นอยู่ นั่นจึงเป็นไปเพื่อความเจริญ อยากจะให้เจริญ แต่เราไม่พิจารณาให้มันละเอียดถี่ถ้วน อยากจะให้เจริญแต่เราภาวนาไม่ไม่สงบ อยากจะให้เจริญก้าวหน้า แต่ใจเราไม่สงบมันก็ไม่ก้าวหน้าเลยสิ การพิจารณาที่จะให้ก้าวหน้ามันต้องถึงความสงบไปก่อน เหตุนั้นการที่ จะพิจารณาเห็นว่าเป็นของปฏิกูลโสโครกหรือเห็นอสุภะอะไรต่างๆก็ตามเถอะ เห็นเป็นทุกข์ก็ตามเถอะ ถ้าใจไม่สงบแล้วมันไม่เห็นหรอก การใจสงบจึงเป็นของสำคัญที่สุด มันจะเกิดเกิดจากใจสงบ ใจไม่สงบก็อย่างธรรมดาธรรมดา คนเราธรรมดาที่มองมองกันดู นอกจากเห็นเป็นธรรมดาแล้ว มันเห็นเป็นของสวยสดงดงามไปอีก แต่ขี้เล่ขี้ร้ายเท่าไรก็ตามเถอะมองดูนั่นเลยเป็นของสวยสดงดงามแล้วก็ ทำให้ใจไม่สงบเลย นั้นใจสงบแล้วของสวยสดงดงามเท่าไรก็ตามเถอะรูปร่างอัตภาพเป็นอย่างไรก็ตามเถอะ มันเป็นเหตุให้สลดสังเวช อันนั้นจึงว่า รสชาติมันจะเกิดขึ้นมาก็เพราะความสงบความสลดสังเวชมันต่างหาก แต่เรื่องทั้งหลายเหล่านี้นั้น มันไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกคน เกิดสลด เกิดอสุภาพปฏิกูลไม่ใช่เป็นมาทุกคน แต่ความเห็นจริงเนี่ยมันเห็นเหมือนกันเห็นทุกคนนั่นแหละ สภาพเป็นจริงเป็นอย่างไร มันเห็นจริงอย่างนั้นคือมันเห็นตามสภาพเป็นจริงเอง ไม่ใช่อื่นไกล กายของเราที่เห็นว่าเป็นสุภาพ เห็นอย่างนี้แหละ สุภาพจริงไหม พิจารณาลงไปจริงไหม มือของเราเนี่ยมือที่เรา หยิบอาหารใส่ปากนี่แหละ เป็นของจริงไม่เป็นของอสุภะจริงไหม ถ้าหากไม่ล้าง มันก็สกปรก ร่างกายของเราทั้งหมดเหมือนกันถ้าไม่ล้างก็ไม่ไม่ชำระข้าวสารก็สกปรก เหม็นสาบเหม็นขม นั่นเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างจริงหมด พูดใครพูดว่าไม่จริงไม่ได้ ถ้าไม่จริงก็ลองดูสิ มือของเราถ้าตัดออกจากนิ้วมือที่ตัดออกจากฝ่ามือซะแล้ว หยิบมันก็ไม่อยากหยิบ มันก็สกปรกกันเนี่ย มันออกจากตัวของเราเป็นสกปรกหมด อันที่มัน เห็นของสวยสดงดงามเพราะมันอยู่กับตัวของเราเท่านั้น แท้ที่จริงมันสกปรก หยิบก็ไม่อยากหยิบ ถูกต้องก็ไม่อยากถูก มันน่าเกลียดซะอีก ตัวของเราเป็นทุกข์ไหม เกิดมาเป็นทุกข์ไหม ที่เราเห็นเป็นสุขเป็นสุขนั้น เพราะความหลงมัวเมาต่างหาก ความเป็นจริงแล้ว มันทุกข์อยู่ทั้งวันกลางคืนทั้งกลางวันกลางคืน พระพุทธเจ้าท่านเทศรวมหมด เกิดขึ้นมาแล้วมีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละไม่มีอะไรหรอก ทุกข์อันนี้เกิดขึ้นมาแล้วดับไปทุกข์อันนี้ดับไปทุกข์อันอื่นเกิดขึ้นมาอีกแทน มันเป็นจริงไหมคะนี่ เรานั่งอย่างนี้แหละ ถ้ามันเหนื่อยมันเหน็ด แล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถ ไปยืน มันยืนมันเหนื่อยก็เปลี่ยนอิริยาบถไปเดิน เดินเหนื่อยก็มาเปลี่ยนอิริยาบถมานั่ง แล้วมานอน อาการที่เปลี่ยนอิริยาบถนั้นคือหมายความว่า มันทุกข์และยังเขาเปลี่ยนอิริยาบถ พออาการเปลี่ยนอิริยาบถนั่นแหละ มันกำบังกบปิดกำบังไม่เห็นทุกข์ คือมันเปลี่ยนออกไปมันหายไปพักหนึ่ง ทุกข์อันนี้หายไป ตัวเลยลืมแทนทุกข์ทุกข์ในกายของเรา ทุกข์อื่น มาแทนที่เขาอีก นี่แหละจึงว่าเห็นตามเป็นจริง อสุภะก็เห็นตามเป็นจริงทุกข์ก็เห็นตามเป็นจริง อันนี้อนัตตาเราเห็นตามเป็นจริงไหมล่ะ ทุกคนไม่มีใครห้ามตามได้ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายไม่มีใครห้ามได้สักคนเดียว นั่งเดียวนี้ก็ไม่มีใครห้ามไม่เห็นตัวไม่เห็นตัวทุกข์ไม่เห็นตัว อนัตตาซะอีก คือนั่งนี่มัน เคลื่อนไอ้เวลาเวลามันเคลื่อนไหวแต่ไอ้มันเคลื่อนไปทุกที่ทุกทีมันหมดไปทุกวันทุกวัน หมดนาทีนาทีมันหมดไปหมดไปนะ ใครห้ามได้ของนั้น นั่นแหละอนัตตา ตอนตอนรุ่งหมดตอนวันนี้หมดไปแล้วรุ่งขึ้นมาก็หมดไปแล้ว วันนั้นก็หมดไปอีกค่ำมาอีกมืดอีก แล้วก็ สว่างอีก เปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ทุกวันทุกวัน ให้ห้ามได้การเวลานั่น มันฆ่าชีวิตของเราให้หมดไปหมดไป หาได้อยู่คงที่ให้ ทั้งเวลามันก็ฆ่าตัวมันเองด้วย เวลามันหมดแล้วมันก็ฆ่าตัวมันเองด้วย มันยังไม่เชื่อเวลาไออนัตตา ใครห้ามไม่ได้ อนัตตามาเถียงกันนักหนา ความว่ามีตนมีตัว เถียงกันเท่าไหร่ก็ไม่มีที่สิ้นสุดของของมีตัว ของมีเนี่ยสิอนัตตา ของไม่มีจะเรียกว่าอนัตตาอะไร ของมันไม่อยู่ในบังคับบัญชาต่างหาก ไม่อยู่ใน บังคับบัญชาของเราต่างหากอนัตตา ไม่ใช่ของไม่มีของมีนี่แหละ อย่าไปเถียงกันเลยอนัตตา ของไม่มีจะไปเถียงเถียงกันเท่าไหร่ก็มีที่สิ้นสุด ของไม่เที่ยงไม่ถาวร ทั้งสามประการเนี่ย อนิจจังทุกขังอนัตตามันรวมอันเดียวกันนั่น ทำไมจากไอ้อนัตตลกนสูตรพระองค์เทศนา ขึ้นอนัตตาใช่ก่อน รูปังภิกขเวอนัตตารูปที่ รูป รูปเป็นของอนัตตา ถ้ารูปเป็นของอนัตตาแล้วไอ้ถ้ารูปเป็นของอนัตตาแล้ว มันเที่ยงหรือไม่เที่ยงมันก็ไม่เที่ยงนะสิมันแปรปรวนเนี่ยมันจะเป็นอนัตตา มันแปรปรวนนั่นที่มันเป็นทุกข์ มันแปรปรวนอยู่ตลอดเวลานะมันมันนั่นแหละเป็นทุกข์ ตกลงไว้อันเดียวกัน อนิจจังทุกขังอนัตตาอันเดียวกัน แต่อนัตตาก็ได้ อนิจจังทุกขังก็ได้ อนิจจังทุกขังอนัตตาก็ได้เหมือนกัน ลงเป็นอันเดียวกัน นี่แหละมนุษย์สมบัติที่อธิบายให้ฟัง อนัตตาคือตัวของเรานี่ก็มนุษย์สมบัติ พระพุทธเจ้าได้สำเร็จมรรคผลนิพพานกับอันนี้แหละพระสาวกหลายสำเร็จมรรคผลนิพพานกับอันนี้แหละ มนุษย์สมบัตินี่นะ เราอยู่ทุกวันนี้ก็ได้มนุษย์สมบัติ จึงค่อยเป็นจะค่อยอยู่ได้ ถ้าไม่ได้มนุษย์สมบัติแล้วก็ คือตายหมดเรื่อง ทำอะไรก็ไม่ได้ตายแล้วหมดเรื่อง เราได้มนุษย์สมบัติจะค่อย พลิกไหวเปลี่ยนแปลงไปมาอยู่ตลอดเวลา ปิ้งอยู่ตลอดเวลา มันก็ ท่อนไม้ท่อนฟืนเนี่ย มันปิ้งไปปิ้งมา ที่มีมนุษย์สมบัติอยู่ มีกายวาจาใจไม่กลิ้งไปกลิ้งมา ถือว่ากลิ้ง ไม่ถือว่าเดิน ยืนเดินนั่งนอนก็คือมันกลิ้งนั่นแหละ ถ้ามัน ไม่กลิ้งก็คือมันหยุดนั่นหมดสมบัติมนุษย์สมบัติเท่านั้น อธิบายไปถึงเรื่อง มนุษย์สมบัติมากมายกว้างขวาง ขอยุติเพียงแค่นี้